Insert ก่อนก็ได้ค่ะอ่ะ พอพี่คิด
ครับ
ได้อ่ะ insert ก่อนคุณเป้ยก็สร้างปรากฏการณ์นะผัวที่ดีคือผัวใหม่
ตามบทเลยค่ะตามบทเลย
เอาตามบทอ๋อ
โอ๊ยนี่นี่ยังไม่ออกจาก character เหรอคะ
มาแล้ว มาแล้ว
ได้เลย
ค่ะ
อืมเข้ามาเลย
ได้เลย
อ่ะ ละครแห่งปี
ค่ะเป็นไงบ้างคะพี่สัน
เย้สงครามสมรสค่ะ
สมมงไหมคะเย้
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
ครับก็พ่อแม่ลูกครับ <laughs>
ค่ะ
ก็ก็เอ่อดีใจครับที่ที่ที่ได้ก็เอ่อไม่ ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกัน เพราะว่า เนื่องจาก เทียบเคียงกับเรื่องอื่น ๆ มันมันมันเอ่อมันก็ยากอยู่อะเนอะอ่ะก็ได้มาก็ก็ดีใจถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้งเอ่อทีมงานเบื้องหลังทั้งนักแสดงเบื้องหน้าทุกคนครับ ขอบคุณครับ
อ่าอ่า
อือฮึ
แอปและจ้าเป็นไงบ้างเอ่ยแบบว่าเรื่องนี้ทุ่มเทเต็มที่เหนื่อยมากอืม
ค่ะ <laughs> แต่หมาย
ดีใจดีใจ
เออ
ถึงว่าสำหรับรางวัลนี้คือดีใจในฐานะทีมอะค่ะ ว่าเรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทุ่มเททำกันมาแล้วอย่างที่แอฟพูดบนเวทีเลยค่ะ มากกว่าเรตติ้งและรางวัล ซึ่งจริง ๆ ก็ดีใจทั้งสองอย่างนะคะ แต่มากกว่าเรตติ้งและรางวัลคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออคนดูดูแล้วได้อะไรกลับไป เขาได้ ความรู้สึกของความเข้าใจและกำลังใจ เพราะตอนนี้เชื่อว่า มันมีปัญหามากมายอะค่ะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตคู่หรือชีวิตครอบครัว ปัญหามากมายหลายรูปแบบ แล้วแอฟเชื่อว่าปัญหาที่เราเจอกันอยู่ทุกวันเนี้ย ที่เห็นในข่าวคือความชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราละครสงครามสมรสเป็นส่วนเล็ก ๆ ที่จะทำให้เขามีกำลังใจในการที่จะแก้ปัญหาสู้ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นสู้ต่อไปเพื่อจะยืนหยัดของความเป็นครอบครัวต่อไป หรือตัดสินใจยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อ่าอ่าพี่คิดเองตอนละครออนคนเกลียดทั้งบ้านทั้งเมืองนะพี่
ครับฮะก็เป็นก็เป็นตัวแทนของของปัญหานะครับผมที่ ที่ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องและเผอิญมันก็ดันไป เขาเรียกว่าไปไปโดนนะไปดีดหัวใจของของพี่น้องคนดู ทั้งประเทศเหมือนกัน เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนไม่มากก็น้อยในในการเดินทางของชีวิตคงได้เจอกับเรื่องราวอะไรแบบนี้ อาจจะเป็นยังไม่ถึงกับครอบครัวก็ดี หรือเป็นครอบครัวมีลูกมีเต้าแล้วก็ดีจนบางครั้งในลูกโตแล้ว จนมีหลานแล้วก็ยังสามารถมีปัญหาได้ อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องสถาบันครอบครัวที่มันที่มันค่อนข้างที่จะใกล้ตัวมนุษย์ทุกๆคนอะไรเงี้ยคราวนี้ก็รวมกับเรื่องกฎหมายที่เข้ามาเข้ามาเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ก็ทำให้ ทำให้เห็นว่าท่านผู้ชมยุคนี้คือ เขาดูเพื่อความรู้ด้วย เขาดูเขาดูเพื่อเพื่อเพื่อ protect ในสิทธิ์ของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็ดีใจที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของของโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ครับผมครับ
เปยป่านว่า ได้กล่าวบนเวทีไปว่า
กล่าวในละครไม่พอกล่าวบนเวที
ก
กล่าวตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
พอดีพอดีว่าเห็น teaser เขาพูดก็เลยพูดตาม
ว่าว่า
ผัวที่ดีคือผัวใหม่
อ่ะก็ยังสโลแกนเดิม หมายถึงว่าหมายถึง
<laughs>
จากละครมาถึง
ในละครในละครในละครค่ะก็นะคะ
เพราะว่าในละครเรื่องนี้ก็มีหลายประโยคที่มัน
ที่มัน
กลายเป็นไวรัล
เราใช่ใช่ครับ
เคยคิดไหมคะพี่สันว่าละครเรื่องนี้มันจะ
โดนใจ
เยอะขนาดนี้
ไม่ไม่เอาเอาจริง ๆ ตอนเริ่มทำเนี่ยไม่คิดว่าละครเรื่องนี้จะได้ด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าคือมีคนบอกว่าเอ่อละครที่เกี่ยวกับศาลเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้รับความสนใจหรือหรือมันจะดูยาก เพราะฉะนั้นมันก็ก็มาถึงขนาดนี้มันมันมันเซอร์ไพรส์มากแล้วครับ
เพราะจังหวะเวลาละครมันมันเหมาะ
ด้วย
อ่าใช่มันอาจจะมีเอ่อมีทนาย
อะไรอย่างงี้
ครับ
ต้องต้องขอบคุณโหนกระแสป่ะ หรือยังไงอ๋อไม่ต้องใช่ไหมโอเคเออไม่ต้องใช่ไหมโอเคโอเคขอบคุณพี่หนุ่มมากเออเออ
คือหนูคว้ารางวัลทุกเวทีเลยนะลูกเนาะ
อืม
เออรู้สึกไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับ ก็รางวัลนี้ก็เป็นของพี่ๆทีมงานนักแสดงทุกคนที่ตั้งใจทำงานกันมาก ๆ แล้วก็มาสู่ความสำเร็จขนาดนี้ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันครับ
ทำไมน้องตอบดีจังเลยลูก
ใช่ไหม
หน้าพ่วงกับไหมคะพ่วงกับหน้าแบบภูมิใจเด็กบ้านเด็กบ้าน
เขาบอกว่าจริงๆแล้วหนูเป็นลูกพี่สันจริง
เจ้าคุณชื่อชื่อนามสกุลอะไรนะลูก
เอ่อ ชื่อ
นามสกุล
ชื่อ ชื่อจริงก็ชื่อเด็กชายพัชนกชนพันสังครับ นามวงการก็เด็กชายพัชนกชนสีแก้วหล่อ
โอ้ยเขาพูดดี
เรื่องต่อไปติดต่อแล้วเนาะ
ขอบคุณขอบคุณกับรางวัลนี้แฟนๆหน่อย
ครับก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่บีแฟนคลับกับละครเรื่องนี้ทุกๆคนก็ทุกๆกำลังใจของพี่ๆก็สำคัญสำหรับพวกเรามากๆครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ไปก็คือผลที่ดีคือผมตลอดไป
โอเคครับ
พี่แอฟ
กว่าทุกเวที
ละครดีพี่แจ๊ค
แก้วหล่อ
อ่ะพี่แจ๊คเรียกเลยเดี๋ยวหนูเรียกต่อ กล้องนี้นะคะขอกล้องนี้นะคะพี่แอฟค่ะ อ่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ
ขอสัมภาษณ์กันนะคะขอบคุณครับ